เรามาถึงลานไม้เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นไม้เมตรกับไม้สองเมตรครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชม การคีบแบบมืออาชีพฮะวันนี้มาอำเภอเนินมะปรางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี อีกหนึ่งคลิปนะวันนี้ หมอวีมาทำการ ตัดไม้ยูคาครับที่ อำเภอ อยู่ที่อำเภอเนินมะปรางครับเป็นไม้ยูคา ตัดความยาวอยู่ที่เมตรสามสิบสามเซนฮะกำลังใช้รถ คีบเพื่อคีบเอาไม้ออกนะฮะ ก็วันนี้เอาไม้มาลงสองอย่างฮะเป็นไม้สองเมตรแล้วก็ ไม้เมตรนะครับเป็นไม้สองราคา คนละราคากันนะครับ ก็กำลังใช้ รถคีบ เพื่อทำการ คีบไม้ออกนะฮะนี่ให้ดูกันชัดๆครับ ก็คีบค้ำใหญ่ๆโตๆกันเลยทีเดียวครับ ก็คนขับรถ คีบขับคล่องนะฮะขับคล่องขับไว บริการรวดเร็วทันใจนะครับ ก็สำหรับลานไม้เนินมะปรางฮะ ก็เป็นลานสลาวุธครับสลาวุธ ค้าไม้ครับ ก็เปิดอยู่สาขาเนินมะปราง อีกหนึ่งลานนะฮะ เรามาดูพามาดูรถคีบกันนะฮะ ก็ไม่ต้องใช้คนลงนะฮะใช้รถ คีบตามสบายเลยครับ ก็คนขับรถคล่องมากครับสุดยอดฮะสุดยอด ก็วันนี้มาสองคันกับหุ้นส่วนนะฮะ ก็ลงกันไปเสร็จเรียบร้อยก็รอ ไม้เมตรลงก็จะไปเคลียร์ ค่าใช้จ่ายกันนะว่า ก็ป่านี้ซื้อกันเป็นตันนะฮะไม้ ก็ซื้อตันละ สี่ร้อยนะครับเพื่อนๆ ซื้อรวมฮะไม้สองเมตรกับไม้เมตรเราซื้อ ซื้อรวมฮะราคาเดียวคือตันละสี่ร้อยนะ นี่มาเต็มพิกัดเลยนะ เข้าอยู่ที่เจ็ดตันเจ็ดรวมน้ำหนักรถนะครับ ก็น้ำหนักไม้ก็จะเหลือสัก รวมๆห้าตันนะฮะประมาณสี่ตันกว่าๆครับ ใกล้จะเสร็จรถแล้วอีกประมาณสักสองสามขีบ ไปแล้วครับโน่นนะเห็นไหมฮะ คำใหญ่ๆงับกันเต็มคำเลยทีเดียว ก็อยู่ทางด้านโน้นนะอีกหนึ่งคันนะฮะ ก็มีรถคีบอยู่ สองคันตรงโน้นจะเป็นด้านไม้ ไม้บดฮะไม้เนื้อเยื่อไม้ตัดยาวประมาณสองเมตรนะครับอยู่ทางด้านโน้น ก็ส่วนไม้เมตรเราจะมา คีบกองอยู่ทางด้านนี้ เนี่ย ก็สุดยอดนะครับ ก็มืออาชีพจริงๆนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ ยังไม่กี่นาทีครับ สำหรับการคีบลงนะฮะ เวลาขึ้นต้องเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเวลาคีบ ประมาณสักสิบกว่านาทีเอง ใส่จะหมดรถแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามมาฝากช่องด้วยนะครับ หมอวีหากิน อยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝาก ด้วยนะฮะ ก็จะทำคลิปให้ดูกัน หลายคลิปเลยนะฮะ โอเคครับก็หมดรถเรียบร้อยก็ฝากอีกหนึ่งคลิปนะก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ รับชมคลิปหมอวีนะฮะก็สวัสดีครับ